สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์กกอกวันนี้บัตรก็อยู่สวน เอฟ ซี วันนี้ก็มาดู ใส่ปุ๋ยฟักทองครับมานี่ก่อนครับนะ ฟักทองในบัตรลงแปลงไว้ตั้งแต่ กลางกลางเดือนครับกลางเดือนพฤศจิกลางเดือนตุลาเนาะช่วงกลางเดือนนี่แหละ พอสะพานเสร็จก็ ให้ไอ้หนุ่มรถไถมาช่วยไถให้ตัวนี้ก็ออกแล้วตัวนี้ก็ได้สามใบได้จังหวะเวลาใส่ปุ๋ยให้น้ำตัวนี้ก็ให้บัตรวันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำฟักทองวันนี้ก็ อยู่ที่สวนครับวันนี้ก็งานก็อยู่ที่สวน เข้าสวนวันนี้ครับเข้าสวน ดูแลสวนฟักทองวันนี้ครับนี่ ก็เป็นฟักทองแปลงที่เราลงก่อนเพื่อน เอฟ ซี ตัวนี้ก่อน แต่อาจจะลงลงแปลงช้าหน่อยปีนี้เพราะว่า สะพานมันขาดเนาะคอสะพานขาดพระอาจารย์เพิ่งจะ ซ่อมไปเมื่อกี้นี้ก็เสร็จก็ใช้ชั้นซ้อน สัญจรได้แล้วล่ะสะพานนี่ก็วันนี้ก็ มาดูแลแปลงฟักทองใส่ปุ๋ยสักหน่อย เอฟ ซี เพราะว่าดินตรงนี้มัน มันไม่เหมือนดินที่น้ำน้ำมันท่วมทุกปีเนาะตอนนี้ก็ครับ บัดเปลี่ยนที่ปลูกใหม่ปีนี้ก็ดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าต้องลงปุ๋ยอยู่เนี่ยปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้น้ำครับยังไม่ให้น้ำสักครั้งไม่แต่ตักรถครับตอนนี้ก็ วันนี้ก็จะสูบน้ำเข้าตอนนี้ครับ ก็ออกแล้วครับ เอฟ ซี ฟักทองไอ้บัตรนี้ก็ งอกกันละตัวนี้ก็ มันจะทำร่องเหมือนเดิมครับทำร่องแต่ตรงนี้มันจะดีหน่อยเพราะว่ามันเป็นที่ราบหน่อยครับตัวนี้ ก็จะเป็นแถวเป็นร่องไปอย่างนี้นะ เอฟ ซี ปลูกในร่องอย่างนี้ธรรมชาติเราแหละครับ ออกแล้วครับฟักทองแอดบัตรวันนี้ครับ แปลงฟักทองแปลงนี้ ส่วนแปลงฟักหอมกำลังออกฟักหอมก็ กำลังจะออกแล้วตัวนี้ฟักหอม วันนี้จะให้ปุ๋ยฟักทองใส่น้ำให้น้ำฟักทองก่อนนะครับ อายุยังไม่ถึงเดือนนะ เอฟ ซี สองอาทิตย์นี่แหละ ครับ อายุสองอาทิตย์ ให้น้ำแล้วก็ค่อยดูแลหญ้าต้นหญ้าพันวัชพืชที่มันขึ้นตามร่องละเนินร่องนี่ก็ สับให้มันตายเพราะมันแดดช่วงนี้ก็ ดินข่าวพายุจะเข้าอีกลูกหนึ่งเนาะครับก็ ยังไม่รู้ว่าจะมาถึงเราหรือเปล่าถ้ามาถึงก็ดีเหมือนกันนะบัตรก็ให้มันอยากให้มัน ดินมันซุ่มกว่านี้หน่อยตัวนี้ก็ครับนี่ ก็จะเป็นแถวไปอย่างนี้ครับฟักทอง บรรยากาศ เช้าๆช่วงนี้ครับเนาะบรรยากาศเช้า อยู่แปลงฟักทอง เอฟ ซี ครับ อยู่ติดกับสวนยางแอดบัตรนี่แหละเพราะว่ามันดูแลง่ายนะเพราะว่าเรามัน กรีดยางด้วยครับดูแลฟักทองไปด้วยตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะเดินทางไปนู่นไปนี่เนาะวันนี้ก็ เข้าสวนดูแลใส่ปุ๋ยให้ฟักทองวันนี้ครับ กำลังแตกอออกแล้วล่ะ ก็ออกแล้ว เอฟ ซี นะครับ วันนี้ให้น้ำให้ปุ๋ยให้น้ำครับนี่ครับ สองอาทิตย์กว่าๆ เอฟ ซี ตัวนี้อายุตัวนี้ครับฟักทอง ก็จะเป็นแนวร่องเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนแปลงนี้ไอ้บัตรเตรียมดินไว้แล้วตัวนี้ก็แปลงนี้ไอ้บัตรจะลงข้าวโพดตัวนี้ครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ปลูกตัวนี้ครับให้มันทิ้งระยะห่างกันหน่อย อันนี้จะเป็นการผสมครับระหว่าง เมล็ดพันธุ์ที่มันเหลือส่วนมากจะเป็นข้าวโพดแปลงนี้ครับ เราก็ทำร่องไว้แล้วตัวนี้ก็เอารถไถน้อยรถเล็กเราไอ้หนุ่มรถไถช่วยไถให้แล้วก็ ดินมันเป็นก้อนมันไม่ละเอียดไอ้บัตรก็ใช้รถไถเล็ก ตีดินซะก่อนคาดแล้วก็ ยกร่องทำร่องขึ้นมาอย่างนี้ครับทำเป็นร่องขึ้นมา จะปลูกข้าวโพดแล้วปลูกฟักหอมแล้วก็ฟักทอง แปลงนี้ครับ เมล็ดพันธุ์ที่มันเหลือแหละครับนี่ก็จะลง ลงอีกแปลงหนึ่งครับนี่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับแปลงนี้รอระยะห่างประมาณเดือน ต้นต้นเดือนพฤศจิกาแหละจะลงตัวนี้ครับเนาะ เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็หว่านปุ๋ยเตรียมดินเรียบร้อยตัวนี้ โอกาสช่วงเช้าๆนะ เอฟ ซี ครับ เช้าๆที่กกอก ออกบรรยากาศแดดค่อนข้างจะร้อนนะวันนี้ไอ้บัตรดูบรรยากาศแล้ว ข่าวพายุจะเข้าวันที่ที่หก หกเจ็ดแปดเนาะนี่ก็ ดูว่ามันจะถึงเราไหมเพราะว่าข้าวก็กำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วข้าวก็ขอสิบแปด ก็ขอหกก็ขอสิบแปดก็เริ่มจะได้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะประมาณอาทิตย์หน้าเนาะ ก็ไอ้บัตรฟังคร่าวๆฟังดูฝนพายุอยู่ นี่ก็อากาศทุกวันตัวนี้ก็ นี่ก็เป็นแปลง แปลงตัวนี้ครับแปลงนี้คือออกแล้วไอ้บัตรปลูก สองจะเข้าที่ที่สามแล้วตัวนี้ครับเนาะปลูกแล้วก็วันนี้ก็จะมา ให้ปุ๋ยให้น้ำฟักทองที่ปลูกไว้ตัวนี้ครับ เมล็ดพันธุ์สองกระป๋องครับตัวนี้ครับประมาณ แปดพันกว่าบาทเนาะให้บัตรซื้อมากระป๋องละแปดร้อยตัวนี้ เมล็ดพันธุ์ สองป๋องตกพันหกเฉพาะเมล็ดพันธุ์ครับค่าไถอีก ค่าดูแลอีก อ่ะนี่ เริ่มออกแล้ว เอฟ ซี วันนี้ก็ให้น้ำให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วก็ จะไปดูอีกแปลงฟักหอมแปลงหนึ่งก็ออกแล้วข้างข้างล่างเนาะต้องให้น้ำอีก ฟักหอมนี่ดูแลยากครับฟักหอมเพราะว่ามัน มันตอนที่ปฐมพยาบาลมาแหละตอนต้นเนี่ย ต้นกล้าที่มันออกใหม่ๆต้องดูแล ประคบประหงมมากดูแลดีๆครับ ใช้เมล็ดพันธุ์เหมือนเดิมครับไอ้บัตรใช้เหมือนเดิมพันธุ์เดิมปลูกทุกปีครับใช้พันธุ์เดิมทุกปี ครับลายข้าวตอกครับของเจไตตัวนี้เนาะครับ ไอ้บัตรไม่ได้เปลี่ยนสายพันธุ์ครับเปลี่ยนพันธุ์ใช้พันธุ์เดิมแหละ ฟักหอมก็เหมือนกันใช้ฟักหอมพันธุ์สีนวลครับ ใช้เฉพาะของพันธุ์สีนวลครับเพราะว่าหอมดี บรรยากาศที่สวนครับ เอฟ ซี วันนี้ครับ ครับ อยู่ที่สวนครับวันนี้เข้า เข้าแปลงฟักทองวันนี้ก็ใส่ปุ๋ยฟักทองเนาะครับ ช่วงเย็นก็คงจะได้กรีดยางวันนี้ก็อีกรอบเข้ารอบกรีดอีกวันหนึ่งวันนี้ก็ ช่วงกลางวันก็ดูแลฟักทองไปก่อนครับเย็นๆค่อยกรีดยางวันนี้ ก็เป็นบรรยากาศที่กกอกครับที่สำนักสงฆ์ภูหลวงเนาะวันนี้ก็ที่ดินของแอดบัตรนี้ก็ ปลูกฟักทองวันนี้ก็ลงแปลง ลงเยอะกว่าเพื่อนลงเยอะกว่าทุกปีครับปีนี้ครับ ทั้งข้าวโพดทั้งฟักหอมทั้งฟักทองครับลงปีนี้เพราะว่าที่ เปลี่ยนที่ปลูกใหม่ปลูกของที่ของน้องชายตัวนี้ก่อนนะครับนะ ก็ช่วงเก็บเกี่ยวประมาณเดือนกุมภาครับ ประมาณกุมภานั่นแหละประมาณปลายกุมภาเนี่ยที่เก็บเกี่ยวเพราะว่าเราลง แปลงช้าหน่อยปีนี้แต่ก่อน ทุกปีบัตรจะลงประมาณเดือนตุลาครับปลายปลายกันยาตุลา จะได้เก็บเกี่ยวประมาณนี่แหละมกราครับ แต่ปีนี้อาจจะเลียดประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนกุมภาไปปลายกุมภานี่แหละประมาณนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวตัวนี้ก็ ก็เป็นบรรยากาศที่สวนแอดบัตรเนาะ เอฟ ซี นี่ครับ สวนยางพาราก็ วันนี้ได้เข้ากรีด ใช้รถไถเล็กครับไถตัวนี้ครับ เตรียมดินปลูกวันนี้จะลงแปลง ฟักหอมฟักทองอีกแล้วก็ข้าวโพดครับเป็นข้าวโพดหวานตัวนี้ครับ ข้าวโพดหวาน ข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวหวานอีกอีกแปลงหนึ่งตัวนี้ครับ บรรยากาศเช้าๆครับวันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ครับ สังเกตไม่ค่อยจะมีหมอกในซีเดี๋ยวนี้ครับหมอกไม่ค่อยลงปีนี้เป็นอะไรไม่รู้ อากาศแปรปรวนมากช่วงนี้ครับเนาะครับ ที่กกอกก็ไม่ค่อยมีหมอกปกติจะมีลมหนาวพัดมาแล้วแต่ปีนี้ยังไม่มาเลยมาช้าจริงครับปีนี้ ลมหนาวครับ ไม่รู้จะหนาวนานหรือเปล่าตัวนี้ก่อน ส่วนดินที่ปลูกไว้นี่ก็แห้งเลยนะวันนี้ก็ มาใส่ปุ๋ยฟักทองแล้วก็ใส่น้ำให้น้ำฟักทองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะพี่ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้เราทั้งสองแอดแอดบัตรแอดเบนซ์ด้วยผ่านทางช่องเบนซ์กกอกครับไม่ลงคลิปนานครับสำหรับ อี พี นี้ก็บัตรขอจบคลิปแค่นี้ครับ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ